สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้อยู่กับคุณครูบาส วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนั้น ถ้านักเรียนอยากรู้แล้ว เข้ามาในห้องเรียนกันเลยครับ สำหรับในชั่วโมงภาษาไทยในวันนี้นั้น ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับกลุ่มคำหรือวลีนั่นเอง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนเรื่องกลุ่มคำหรือวลีกันเลยครับ
กลุ่มคำหรือวลีหมายถึงคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปที่นำมาเรียงกัน เกิดความหมายที่ไม่สมบูรณ์ เพราะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งในภาคประธานหรือภาคแสดง แต่วลีก็สามารถใช้สื่อสารได้โดยลำพังตัวเอง และใช้ประกอบคำหรือกลุ่มคำอื่นๆ จนกลายเป็นประโยค
มาสรุปร่วมกันอีกสักครั้งสิครับนักเรียน กลุ่มคำหรือที่เราเรียกว่าวลี คือการนำเอาคำอย่างน้อยสองคำขึ้นไป มาเรียงต่อกัน แต่กลุ่มคำหรือว่าวลีเนี่ยนะครับนักเรียนยังไม่ใช่ประโยค เพราะยังขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป เช่น ขาดส่วนของภาคประธาน ขาดในส่วนของภาคแสดง เพราะกลุ่มคำที่ยังมีความหมายไม่ชัดเจน เป็นได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งของประโยคเท่านั้น เมื่อประกอบเข้าในประโยค อาจทำหน้าที่เป็นภาคประธาน ภาคแสดง หรือส่วนขยายในประโยคเท่านั้นเองครับ กลุ่มคำยังจำแนกออกได้เป็น 1. นามวลี ตัวอย่างเช่นคำว่า แมวลายตัวใหญ่ แมว คือคำนาม ลาย ตัวใหญ่ คือส่วนขยายของคำนาม 2. กริยาวลี ตัวอย่างเช่นคำว่า วิ่งออกกำลังกายทุกวัน วิ่ง คือคำกริยา ออกกำลังกาย ทุกวัน คือส่วนขยายของคำกริยา 3. วิเศษวลี ตัวอย่างเช่นคำว่า รวดเร็วมาก รวดเร็ว คือคำวิเศษ มาก คือส่วนขยายของคำวิเศษ 4. บุพบทวลี ตัวอย่างเช่นคำว่า แม่ของฉัน แม่คือคำนาม ของคือคำบุพบท ฉันคือส่วนขยายของคำบุพบท ต่อไปครูจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างกลุ่มคำหรือวลีกันนะครับ
เรามาดูตัวอย่างกลุ่มคำหรือวลีกันนะครับ เช่น ฉันและน้อง ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป โครงการส่วนพระองค์ สองคนเพื่อนตาย การเดินทางสัญจรไปมา
ต่อไปครูจะพานักเรียนไปดูการรวมคำตั้งแต่สองคำหรือหลายๆคำขึ้นไปให้กลายเป็นกลุ่มคำหรือวลีนั่นเองครับ
เริ่มจากคำว่ากล้วยไม้ รวมกับคำว่า ป่า จะเป็นคำว่า กล้วยไม้ป่า คำว่าก้อนหิน รวมกับคำว่าใหญ่ และรวมกับคำว่าน้อย จะเป็นคำว่า ก้อนหินใหญ่น้อย
วลีที่สอง ผลิตภัณฑ์แปรรูป นักเรียนลองมาช่วยครูแต่งประโยคสิว่า
คำว่า สีน้ำตาลรวมกับคำว่าลาย
เราจะแต่งประโยคว่าอะไรกันด
และรวมกับคำว่าจุด
ี
จะเป็นคำว่า สีน้ำตาลลายจุด
ลองแต่งพร้อมกันเลยนะครับครูจะแต่งว่า
คำว่าออก รวมกับคำว่าดอก และรวมกับคำว่าสะพรั่ง จะเป็นคำว่า ออกดอกสะพรั่ง คำว่าอย่าง รวมกับคำว่าสนุก และรวมกับคำว่าสนาน จะเป็นคำว่า อย่างสนุกสนาน คำว่าสวย รวมกับคำว่างาม และรวมกับคำว่าจริงๆ จะเป็นคำว่า สวยงามจริงๆ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเอาคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกันให้กลายเป็นกลุ่มคำหรือว่าวลีนั่นเองต่อมาครูจะพานักเรียนไปดูกลุ่มคำหรือว่าวลีในประโยคกันบ้างครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วตามมาดูกันพร้อมกันเลยครับ
คุณพ่อนำดอกกล้วยไม้ป่ามาปลูกที่บ้าน ฉันเห็นก้อนหินใหญ่น้อยหล่นลงมาจากหน้าผา คุณยายใส่เสื้อสีน้ำตาลลายจุด ดอกไม้ข้างหลังบ้านออกดอกสะพรั่งเต็มไปหมด พี่ๆหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ปลาหางนกยูงเป็นปลาที่สวยงามจริงๆ
เรามาสรุปเรื่องกลุ่มคำหรือว่าวลีกันเลยนะครับ กลุ่มคำมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรครับ วลีนั่นเองนะครับ คือการนำเอาคำตั้งแต่สองคำนะครับ มาเรียงต่อกัน แต่ทำไมครับนักเรียนยังไม่เป็นประโยค เพราะมันยังขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปคือ ขาดในส่วนของภาคประธาน หรือขาดในส่วนของภาคแสดงไป จะขาดเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะไม่ขาดทีเดียวสองอย่าง และกลุ่มคำหรือว่าวลีของเรานี่นะครับ จะไม่รู้ว่าประโยคนี้บอกว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราจะไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เป็นประโยคนั่นเองครับนักเรียน สำหรับในคาบเรียนนี้ในห้องเรียนรายวิชาภาษาไทย ครูบาสขอตัวลาไปก่อน แล้วมาพบกันในคาบเรียนหน้า ถ้าอยากรู้ว่าเราจะเรียนกันในเรื่องอะไร รอติดตามนะครับ